มันลงสระอีพอดีไง คนดีสระบุรีได้ก็เลยแบบ อ่อนๆหน่อยลพบุรีก็มาแหละครับไหนใครอยู่จังหวัดลพบุรีบ้างโอ้ยเยอะเนาะ ลพบุรี เติมให้นะครับผมก็โคราชก็มาโคราชขอดูมือคนโคราชหน่อยฮะโอ้ยมีหลายคนเหมือนกันนะ สระบุรีนี่อะไรขึ้นชื่อ ฮะ กะหรี่ปั๊บนะฮะกะหรี่ปั๊บ ไส้อะไรผมชอบกินไส้ไก่ ไส้ถั่ว ไส้กัน ไส้กันเป็นยังไงครับ ไส้กันนะครับเดี๋ยววันนี้ทำให้กินนะไส้กัน หวานหวานจากหัวใจเลยนะฮะ ก็ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยไหมที่นี่ ไม่ค่อยตกเหรอ วันนี้ให้ตกไหม ไม่เอาเหรอทำไมอ่ะ ให้กันกลับก่อนโอ้โหน่ารักมากผมถึงฝนจะตกผมก็จะเล่นครับ แต่ว่าไปเล่นตรงนู้นนะเราไปดูกันตรงนู้นนะเล่นหมากเก็บกันตรงนู้นนะครับผม เอาละครับวันนี้ ก็ เห็นพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักยิ่งนะครับผมมาร่วมงานกับ TOYOTA นี้มากมายก็รู้สึกดีใจแล้วก็ผมชื่นใจแทนนะครับผมผู้จัดการสาขา TOYOTA สระบุรีสาขาพระพุทธบาทมากๆที่วันนี้มีคนมาเยอะแยะมากมายแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆของกันนภัทรด้วยที่ตามมาจากกรุงเทพมหานครนะครับผมแล้วก็ จังหวัดใกล้เคียงก็มาลพบุรีก็มาโคราชก็มานะฮะพอแล้วฮะนะฮะ นี่เขาแบกป้ายไฟมานะ กลัวไม่รู้ไงว่ากันชื่อกัน นะครับ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะ GUN อ่านว่าอะไร กันนะฮะอ่ะเพลงช้าไปสองเพลงแล้วไหนใครเป็นขาแดนซ์บ้างยกมือหน่อยขาแดนซ์ ป้ายกมือหน่อยขาแดนซ์ยกมือหน่อยแล้ว คุณป้าบอกการร้องเพลงอะไรวะป้าฟังไม่รู้เรื่องเลย ต้องลูกทุ่งนะ ลูกทุ่งไหม ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุ้งสียิ้มหวานเลยว่ะเพลงลูกทุ่งมาเพลงต่อไปเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมเชื่อว่าดนตรีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยต้องขึ้นมาเต้นกันทุกคนนะครับใครที่ลุกขึ้นมาเต้นขอให้สวยๆรวยๆหล่อๆเฮงๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับเพลงนี้ฮะมา เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเรื่องตัวซะแล้วก็เลยติดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาเดี๋ยววันที่เราไม่นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง And if you wanna be my baby, and if you wanna be my girl ช่วยบ ให้ผมมั่นใจว่าไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมเหงาเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง Yeah. ผมน่ะเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมน่ะโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่วายอยากมีไว้ ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาในวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Yeah man, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมเหงาเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่งสาวๆ เอาด้านนี้ส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว เอาด้านนี้ยอมแพ้เปล่าด้านนี้ Yeah! ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาในวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมเหงาเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาแต่คุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมเหงาเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง ขอบคุณมากครับ